สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพานั่งเครื่องบินนะครับ ไปที่แผนที่ โพลิ่งหิน โอเค ก็ที่ผมจะพาไปด้วยเครื่องบินก็คือว่า เผื่อตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ตอนกลางวันสิ ตอนเช้า ถ้าตอนเช้าเราไม่เจอพีทอะ ใช่ไหม เราก็ต้องนั่งเครื่องบินไปถ้าเราจะเก็บเลเวลอะวันนี้ผมก็เลยจะพามาดูนะ ว่าจะไปยังไงด้วยเครื่องบิน ตามมาดูกันเลย นี่นะ มาเมืองนักดาบนะ แล้วก็ ขึ้นขึ้นเรือเหาะ กดไปกดไปเลย แล้วก็รอ รอ รอเนาะรออย่างเดียว อันนี้เมืองไหนเนี่ย ไม่บอกด้วย โธ่ คือที่จริงนะครับ ตัวผมเนี่ย เลเวลที่แปดสิบสองอ่ะ เก็บเลเวลที่ลิ่งหินได้แล้วแหละแต่ผมไม่รู้ว่าจะมีคนรับหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่า เออ ไหนๆก็จะมาแล้วก็ลองขึ้นด้วยวิธี นั่งเรือเหาะแล้วกัน ก็ที่อย่างที่บอกแหละครับ ก็เผื่อตอนเช้า ไม่มีพีทอย่างบางคนเล่นหกโมงเจ็ดโมงเงี้ยใช่ไหมบางคน work from home อยู่อ่ะ เออ ก็อยากมาเก็บเลเวลที่ลิ่งหินน่ะ ก็ต้องนั่งเรือถ้าไม่มีพีทอ่ะเนาะ อันนี้ที่ผมทำก็เพราะว่าเผื่อเผื่อคนที่ ไม่รู้นะครับ หรือคนที่มาไม่เป็นเนาะ หรือคนที่ที่รู้แล้วก็ ถ้า ไม่มีพีทก็ต้องมาด้วยวิธีนี้เหมือนกัน <laughs> ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวก็รอเนาะ รอรอรอไปลาเชลนะครับ เราแอบส่องของชาวบ้านกันดีกว่า คน Nope. Hunter ไม่เปิด Knight ก็ไม่เปิด ช่วงที่ ผมเปลี่ยนไฮอะครับ เรือเหาะ คนเยอะมากเลยนะครับ ที่จริง ไม่ได้ลงฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่คนน่ะ ชอบไปลงฝั่งแบบตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่ที่เดียวครับ ตรงนี้ก็ลงได้นะครับไหนเห็นไหมครับ ไม่มีคนเลย ตรงนี้ก็ลงได้ รอสักแป๊บหนึ่ง รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อยากจะติด ในตัดให้เรือเหาะสัก ยี่สิบตัว จะได้ไวๆ เราเราลองขอ เอ บี นะจะเจอคนใจดีหรือเปล่าครับ เอ บี ทีครับ ไปหมดแล้ว อ้อยังเหลือคนหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ น่ารักเชียว เราบังเลยครับ โอเค ต่อไปคือราเชลนะครับ เดี๋ยวเรามารอเลย ย้ำนะครับว่ารอฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ลงได้เหมือนกัน ไม่ต้องไปกระจุกหรือแย่งกันออกฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งจะถึงละ รอสักครู่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ต้อง ถึงแล้วอย่างเงี้ย โอเค ใกล้ละ จ่อแล้วจ่ออีก โอเค โอ้โห โลวิน พึบเลย เดี๋ยวเราก็วิ่งมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมืองราเชลเนาะ โอ้โห รับแปดสิบบวก แปดสิบห้าบวกเท่านั้นเลย ผมเวลไม่ได้ เนี่ยที่ผมมาลิงหินผมก็กลัวว่าผมจะ ไม่มีตี้แบบนี้แหละ ตอนนี้เราอยู่ราเชลใช่ไหมครับ แล้วเราก็เดินมา โอ้มีคนขายวาร์ปด้วย เมืองเวียน สอง เค เราคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้บริการวาร์ปนะครับ อ๋อ วาร์ปกับคน วาร์ปกับคนถูกกว่า สองร้อย ก็อันนี้ผมจะบอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ที่จะเล่นตอนเช้าแล้วไม่มีพีทนะครับ เดินทางแบบผมนะ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วกดได้เลย นี่ครับถึงแล้วเมือง Veins แล้วเราก็ลงมาข้างล่าง ดูสิคนจะเยอะขนาดไหน โอ้โห คนขายของอย่างอย่างเยอะเลย แปดห้าบวก เขารับตี้กันตรงไหนเอ่ย นี่ไง รับแต่แปดห้าบวกอะโอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ Map โพริ่งหินนะครับ ถ้าตอนเช้าไม่มีวาร์ปก็ต้องนั่งเรือมาแบบผมเนาะ ยังไงก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ